เรียนท่านผู้ ผู้ว่าราชการจังหวัด ดิฉัน <coughs> ดิฉันนาง นางอะไรเหลววินกูเจอ <coughs> นางจุลีคนดีศรีสยามประเทศ รองรองประธานอ อ อสม หมู่หกบ้านลานนกว่า วันนี้จะสะท้อนปัญหาของชาวบ้าน ให้ทางหลวงได้ได้รับทราบ ทราบเออเอาวินเอากูไม่อ่านแล้วหวานหวานไม่ขายออกกูแรงจากใจวะ คือพันนีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ ปีนี้อะค่ะ ชาวบ้านไล่คนรวมถึงตัวฉันเสียภาษี เสียเต็มเปรียค่ะไม่มีการลดให้สักบาทคือเสียเต็มตามจำนวนฉันเสียเส้นว่าปีนี้ค่ะชาวบ้านอื่นๆก็เสียเต็มทุกคนค่ะภาษีหลัดเลียแก็บเต็มทีค่ะแต่ปันเนี่ยพอถึงเวลามันมีปัญหามาอย่างเช่นว่าอีเข้าถึงระบบสาธารณสุขซึ่งชาวบ้านทุกคนมีสิทธิ์ที่เข้าถึงได้เพราะว่าเราเสียภาษีเต็มใช่ไหมคะเป็นพลเมืองไทย ซึ่งปรากฏเนี่ยพอติดโควิดมา อีข้อยาฟาวิกินสักเม็ดลำบากเลยเหตุกาเทศช้าเหลือเกินค่ะยาก็ไม่ได้เข้าใจค่ะว่ายามีน้อยไม่เพียงพอต้องให้คนอายุหกสิบว่ากินและคนให้เด็กเดียดกิน แต่เนี่ยค่ะซึ่งสมควรจะทำมันปลือดีแล้วสำคัญคือหนายุคนี้นะคะท่านลองไปไตร่ตรองเลย อาจารย์เสียภาษีเต็มเปรี้ยเลยค่ะไม่ลดสักบาทแต่พอติดโควิดขึ้นมาต้องแค่รถเครื่องแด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 งออกไปหลับยาข้างนอกเองแล้วความปลอดภัยอยู่ตรงไหนคะท่านผู้ว่าคะถูกไหมคะทุกคนเข้าใจไหมคะปันเนี่ยคือนั่นแหละพอพอติดแทนว่าได้กักตัวอยู่บ้านอยู่เงียบๆให้คนติดโควิดนั่นแหละค่ะออกไปหลับยาเองอันนี้ต่างจังหวัดไม่รู้นะคะแต่สำหรับกรุงเทพเป็นพันนีค่ะอ่าถึงปันเนี่ยพอออกไปถึงอะไรถึงฉันเกิดว่าฉันแค่เราเกิดฉันเห็นหลานจ่าเย็นฉันอยากจ่าเย็นฉันไม่เข้าไปหลานจ่าเย็นลาวทีนี้อืมเกิดเป็นกลุ่มเสี่ยงขึ้นมาแล้วถูกไหมล่ะค่ะฉันก็ไม่รู้เป็นปลือแต่เบียร์บาทซี่ฉันเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปทำนุ้นนะคะนุ้นนะทำแล้วทำลาวค่ะนุ้นเส้นหนึ่งทำหกสิบห้าที่แล้วค่ะคลองขุดกันเจ็ดหนแล้วค่ะลึกจนนัวตึงแกนโลกแล้วค่ะอืมแต่ว่าเรื่องจัดยาให้ชาวบ้านเนี่ยบันปลือไม่รู้ที่ว่าใส่ทำไม่ได้หรือว่าจัดรถที่ไปส่งยาฟาลิให้คนตามบ้านทำไม่ได้ให้คนแดงแดงแดงคนป่วยออกไปหลับเองค่ะปันนี้ขนาดดิฉันเสนอนะคะเอาไว้คนที่ไม่ติดโควิดคนที่ขีดเดียวอยู่บ้านในมดแล้วตึงปล่อยคนร่องขีดออกไปข้างนอกปันนี้น่าจะปลอดภัยว่านะคะท่านคะค่ะดิฉันรู้สึกอึดอันตันใจค่ะเพราะว่าภาษีเสียเต็มแต่ว่าสิทธิบางอย่างที่พลเมืองไทยในฐานะผู้เสียภาษีจะได้รับไม่ได้รับเลยเข้าไม่ถึงเลยค่ะสวัสดิการสาธารณสุขนี่ค่ะไม่ถึงเลยค่ะท่านขอบคุณมากค่ะ